สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนหม้อน้ำ ของ นิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับ ก็คือ คอตรงนี้รั่วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ รั่วเหมือนกัน เอาไปซ่อม หลายรอบมากแล้วครับ ผมก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นหม้อน้ำมิเนียมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการ ระบายน้ำในหม้อน้ำออกนะครับ อันนี้ผมทำตอน หม้อน้ำ ไม่ได้ร้อนนะครับ ก็คือตอนเช้าจะเปลี่ยนออกเลย ก็คือ ระบายน้ำออกนะครับ จาก รูด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ขัดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เปิดฝาถังนะครับ ในการถอดก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ถอด หูตัวจับนะครับ ซ้ายขวา สองฝั่งนะครับ แล้วก็ถอดสายหม้อน้ำนะครับ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพื่อ เอาไปใส่ที่ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราทำการเลื่อน ถอดน็อตกันเลยครับ อันนี้คือ หม้อน้ำมิเนียมตัวใหม่นะครับ ที่จะใส่เข้าไปในรถนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเอาหม้อน้ำตัวนี้ ไปใส่ที่ในรถกันเลยครับ ก็เป็นการประกอบหม้อน้ำเสร็จนะครับ ก็คือที่สั่งมาต้อง ย้ายหูตัวนี้ ตัวนี้ขยับไปด้าน ขวานะครับ เพื่อจะได้ตรงรูนะครับ กับหม้อน้ำมีเนียมก็ออกมาประมาณนี้ครับ เช็คความเรียบร้อย โอ้ย ก็อันนี้ก็ผมได้ใช้มา ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิป เปลี่ยนหม้อน้ำ จากของเดิมเป็นหม้อน้ำมีเนียมก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง YouTube BANK BUNKER ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ